บอกให้รู้เล่าให้ฟัง วันนี้เรามาดูวิธีการดูลายมือเบื้องต้นให้กับตัวเองกันค่ะ คุณก็สามารถเรียนรู้เส้นบนลายมือของตนเองได้ในเบื้องต้น เพื่อที่จะพัฒนาการดูเส้นลายมือแบบสมัครเล่น หรือเพื่อเป็นพื้นฐานเพื่อดูแบบจริงจังต่อไปในอนาคตก็ได้ค่ะ เบื้องต้นเลยคุณจะต้องเรียนรู้เส้นหลักๆสำคัญสำคัญบนฝ่ามือก่อนค่ะ คือ 1. เส้นชีวิต 2. เส้นสมอง 3. เส้นใจ และ 4 เส้นวาสนา มาดูเส้นแรกกันก่อนค่ะ เส้นชีวิต อันหมายถึงร่างกายอวัยวะต่างๆ การดำเนินชีวิตของเจ้าของลายมือ ถ้าเส้นชีวิตคุณสั้น ทำนายได้ว่าชีวิตการงานของคุณก็จะมีการโยกย้ายการงานที่บ่อยครั้ง ซึ่งจะไม่ได้หมายถึงคุณจะมีชีวิตที่สั้นตามเส้นชีวิตของคุณเลยนะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วจะเกิดคำถามและเกิดความกลัวเสมอ เมื่อคุณแบมือคุณขึ้นมาดูแล้วเห็นเส้นชีวิตคุณสั้น อันนี้จะไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความกังวลต่างๆที่มีเกี่ยวกับเส้นชีวิตที่สั้นนั้น ให้คลายความกังวลไปได้เลยค่ะ และถ้าเส้นชีวิตคุณยาวล่ะ เจ้าของลายมือก็จะมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง มีชีวิตที่ปกติสุข สมองก็จะแจ่มใส การงานดี การเงินก็ดีค่ะ เรามาดูเส้นที่2กันค่ะ ก็คือเส้นสมอง อันจะหมายถึงแนวความคิด ความคิดหรือวิสัยทัศน์ ทัศนคติของเจ้าของมือ และถ้าเส้นสมองของคุณสั้น คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดถึงการทำงาน ที่ไม่ค่อยขยัน ขอให้มีความสุขอยู่ตรงหน้า ก็เป็นที่พอใจของคุณแล้ว ไม่ค่อยมีความทะเยอทะยาน ไม่ค่อยคิดถึงอนาคต ลักษณะก็คือเป็นคนที่คิดสั้นๆ ต่ออนาคตของเจ้าของมือเองค่ะ และถ้าเส้นสมองของคุณยาวล่ะ ยาวเกือบสุดริมมือเลยนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่อ่อนโยน คิดไกลถึงอนาคตข้างหน้า เป็นคนที่ชอบวางแผนทางการงาน มีหัวพลิกแพลง ฉลาดหลักแหลม ทันคนว่องไว และเป็นคนที่กระฉับกระเฉงค่ะ เรามาดูเส้นหลักที่สำคัญเส้นที่3กันค่ะ ก็คือเส้นใจ ถ้าเส้นใจของคุณยาวอยู่แค่ตำแหน่งของนิ้วนาง คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องของความรักมากนัก ถ้าเส้นใจคุณยาวถึงตำแหน่งนิ้วกลางล่ะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเอง สนใจแต่ตัวเองมากกว่าที่จะสนใจหรือรักผู้อื่นค่ะ และถ้าเส้นใจคุณยาวมาจนถึงตำแหน่งใต้นิ้วชี้ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง รักเดียวใจเดียวกับคู่ของคุณ เป็นคนที่ไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวค่ะ ดูเส้นวาสนากันค่ะ เส้นนี้ก็เป็นหนึ่งในเส้นสำคัญนะคะ เส้นวาสนาจะให้ความหมายถึงด้านการงานการเงินฐานะความเป็นอยู่ของเจ้าของมือค่ะ เส้นวาสนาที่ดีที่สุดก็คือเส้นที่ยาวขึ้นมาจากส้นมือจนถึงตำแหน่งที่เส้นใจ ก็จะทำนายได้ว่าวาสนาของคุณเป็นวาสนาที่เย็นใจ มีการเงินดี การงานรุ่ง ฐานะความเป็นอยู่ดี มักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือเกื้อเกินคุณอยู่ตลอดเวลา และเส้นวาสนาเส้นนี้หยุดอยู่ที่เส้นใจ ใครที่มีเส้นวาสนาเส้นนี้อยู่เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเส้นใจอันจะหมายถึงความรักคู่ครอง และด้านครอบครัว รวมทั้งด้านจิตใจของเจ้าของมือด้วยค่ะ ก็มักจะประสบผลสำเร็จ และมักจะมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองและด้านความรัก ด้านครอบครัวเสมอด้วยค่ะ ลองค่อยๆศึกษาเรียนรู้โดยเริ่มจากการดูเส้นลายมือของคุณก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีและพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดี